นะครับ FC
ก่อนเนี่ย
ขอยบ่ได้ทายงัวดอกมื้อนี้กล้ำจะก่อนแน่ว่าซั่นเอา เบื่อหลายความจนจำต้องทนให้จากถิ่นฐาน ตรากตำทำงานทรมานแรงงานก็ต่ำ ถูกดูถูกด่าถูกเอ็ดถูกว่าเจ้านายใจดำต้องหิวต้องหดใจหูใจหดถ้างานไม่ทำ ตรากตามทำงานเอาซ้ำนี่ละ ครับ พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าขาดสิได้เพิ่นเว้าคือนกเจ้าบินมาหา ขาดสิได้ข้องจองผ้ากะส่งมาให้ตำตอง ขาดบ่คล้องเคียงซ้อนนอนน้ำกะผันจอง แม่นสิเน่าอยู่ห้องส่องคนแล้วกะแซวหนี บ่อยากหนีไกลห้องเว้นกะจองให้จำหนี บ่อยากมีความหักแม่เว้นผัดมาจอง ว่าสิคล้องใจแน่ผัดผันแปรไปแนวใหม่ เลยบ่มีเที่ยงแท้ใจคนนี้บ่แน่นอน สั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องนะครับต้อนรับสู่ตลาดนัดโคกระบือหมองเก้าขี่เก้าที่เดิมครับวารินชำราบ6 เมษายนครับ เป็นตลาดครั้งที่2นะครับประจำเดือนวันพุธเด้อนะครับมื้อนี้เบิดมือ บ่มีพฤหัสมาแกมครับ บรรยากาศคึกคืนแน่นะครับแดดมาฮ้อนนะครับบ้านผมจนเป็นหามันหยัง ขันฝนตกแล้วพากันเปียกโลดนะครับ ขันตะเว้นลงขันว่ามืดตะเว้นขึ้นมาแจ้งนะครับโอ้ยจะเป็นแนวใดดอก หิวน้ำมากกินน้ำก็อิ่มเงี้ยออกก็เป็นน้ำนะครับ เขาวัดกินทั้งปากออกข้างดากมันเป็นขี้นะครับบ้านข่อยเป็นตายยังมึนบ่คือบ้านคือเมืองเขา นะครับ
มาใส่พ่อกันได้ไหว
มันย่ำของขึ้นมาคันในเสื่องแน่ละของลงโหลดนะครับจักเป็นหยังดอก เอาเดี๋ยวว่าไปตรวจสอบราคางัวนะครับเบาล่วงหัวมวล
พี่ ของอีพ่อนี่งัวต้ม
เปิดตัวแรกนะครับตัวแรกมาสัมผัสนะครับนายห้อย
แม่สาวแม่สาวหน่อยแม่สาวหน่อยงามๆ
แห่งเมืองตาลสุมนะครับ นี่นะครับ กับสายา ศาสตร์อีเปิม
สวัสดีเพิ่ม
พามาหมดแล้วครับว่าสิเป็น
น้ำพี่หมอบ
ดินทรายเดือนเมษายนฮ้อนนะครับทางลาดยางฮ้อน
น้ำพี่หมอบ
น้ำพี่หมอบปลาไผ่ เหยียบมาหมดแล้วนะครับ
ประกันเบิดม่วนอ่ะ
แต่มื่อนี้ตัดสินใจขายงัวจะซื้อเกือบครับว่าราคาไปเท่าไหร่พ่อ
36,000
ว่าไป36นะครับแม่สาว
ต่อรองไรเล็กน้อย
ป๊าดตัวมันคือสูงงามแต่
งามงามของงาม
130ได้นะครับถ่ายมันสาวงามๆ
ได้
แกะสลักรอบตัว
แก
แกะสลักวะ
นี่ว่าสักลายพร้อม
ฮะ
สักลาย
เอาผู้ใดมากเด้อสายอินดี้ สักลายรอบตัวนะครับ
สักลายรอบตัว
ห้อยว่าจะค้นสักลายงัวกับสักลายวะ
ว่างๆสักลายแต่มันออกมาสมัยเฮ็ดมันเฮ็ดแบบนี้
โอ้ มันเห็ดครับ
สมัยเฮ็ด
คนยังสักลายงัวกับสักลายคือกัน
ว่าสักลายคือกัน
36นะครับ
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้นะครับของพ่อใหญ่หวด ตาลสุมเด้อนะครับคุณเสียงนะพ่อเนาะ
คนก็บายโหบยัง
เสื่องบ่ท่านเป็นยังหน่อย
หน่อยยังหน่อย
เป็นแต่คนขาย
เป็นแต่คนขายคนขายพ่อเสิร์งเป็นอยู่
คนขายพ่อได้ จับจับบายบาย มีตัวเดียวบ่พ่อ
มีตัวเดียว
เบอร์โทร
เบอร์โทร 089 529 9040
ครับ เอา ราคานี่จะต่อรองเถอะเสียไปใส่ซื้อเกือบ
ว่า
บ่ใส่เกือบมาจากปีล่ะ
มอเตอร์ไซค์มาประมาณ30 ปีนี่แหละหรือ40นี่ล่ะ
30-40 ปี บ่คิดอยากใส่บ่
บ่
โอ้เคยใส่บ่
เคย
มันเป็นยังไงเวลาใส่เกือบ
มาแต่กินดาวยังไรก็ทิมโดดตะกี้
โอ้
ได้สอบ มาเตือน
เอาขอบคุณครับพ่อ
ครับ
เอานะครับแม่โคมคนขายรูปรอสูงยาวเข้าดีเอวดี เดาดีบ่เอาไปใส่งานเบิง มาครับแม่โคมนะครับลูกผู้ อ้าวนะครับ บ่ไหวแล้วนะครับนี่ ลูกด่างจังหน่อยเด้อนะครับผัวเมียติดพิษกันยันหมอน้ำห่อนใส่ <laughs> ว่าราคาไปเท่าไหร่
48,000ครับ
ห้องไปที่48นะครับส่งดีตัวผู้นี่นะครับ เงาสูง120ได้นะครับ แม่โบดเด้อนะครับ140ขึ้นแม่นะครับความสูง ลูกแรกหรือลูกสอง
ลูกสองครับผม
ลูกที่สองนะครับยังไม่ได้สมได้เสื่อง
บอครับ
ท้องยังว่างนะครับบอนสมมันเสื่อง เสื่องแต่คนขาย คนขายเด้อ
คนขายเสื้ออยู่เรื่อยอยู่
คนขายเอาอยู่เรื่อยอยู่นะครับ ใส่เบอร์โทรมาหัวหน้า
099
ครับ
070 5421ครับ
มักโทรต่อรองบ้านได้ครับ
ครับผม อยู่พี่บุญครับ
ลูกมาคือขุนเชื่องแต่ดึงหูกับบติง
ครับ ครับผมหู้ครับ
ลูกงามเด้อนะครับ
ครับ
พิจว่าถือไฟลวกหน่อยหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวก็เศร้านะครับ
ครับผม
แม่เง่าดีโบดเง่าดีนะครับ
ครับผม
เอามักโทรหาเพิ่นนะครับราคาพอไปได้นะครับ
ครับผม
เอาเลื่อนลอยครับเลื่อนลอยงามๆสูงเม็ดน้อยๆ
บ่ได้วัดจักเทื่อบ่ได้วัดจักเทื่อครับ
ท้องวะเนี่ย ปริวัติจักเทือนนะครับ ว่าจักแต้มกับตัวนี้
ว่ามันเป็นแม่ลูก
เอ้าแม่ลูกอีกบ่
มันเป็นแม่ลูก
แม่ลูกลูกผู้
ลูกผู้
ว่าราคาไป
23,500ครับ
โอ้
แม่นอยู่ไหมยาย เท่าไหร่
เนี่ย
25,500
เอาว่าผิดนะครับ
เออ
25,500เด้อนะครับแม่ลูก ลูก ผู้แม่สมแล้วเนาะ สมแล้วเนาะแม่นี่
สมแล้วครับ
แม่สมแล้วเด้อนะครับ
มานใหญ่แล้วมานใหญ่แล้วแม่เนี่ย
งัวเฒ่าแต่ก็ยังมีลูกนะครับแต่คนเฒ่าเบิดสิทธิ์ นะครับตัวนี้ ลูกมันเด้อนะครับไงดี25,500นะครับแม่ลูก ลูกหนาไงดีครับแม่ประมาณ บ่ถึง120ดอกเป็นกระโดนแคะเกือบสายแคะพุ่นละไป อ้าวนี่นะครับแคะหยังวะดิ แคะกินหญ้ากินยุงแคะดี ตัวไหนอีกคนนะ
แม่ลูกคุณครับ
เอาอีกโคมหนึ่งแม่ลูกเลือดร้อย
แม่ลูก28,500
28,500ครับ
ลูกดำแม่ดำ
ลูกสักลายมาเด้อนะครับนอนละลูกนี่ คนยังมักสักลายลูกก็สักลายให้กัน สักลายทั้งตัวลูกภูนะครับ นี่นะครับด้านนี้แม่มัน
เออบอกเพิ่นเบิ่งอยู่ไอ้เพ่ง
แม่สาวเนาะอันแม่สดเนาะ ลูกแรก
ลูกสองลูกสามนี่แหละครับ
ลูกสองลูกสามนะครับลูกใหญ่แห้ง ตัวไหนอีกไอ้
เบิดแล้วครับเบิดแล้วครับ
ใส่เบอร์นะครับ
0637744475
ขอพิกัดบ้านน้ำไอ้
ตำบลห้วยฝ่ายครับ
อยู่ห้วยฝ่ายพัฒนานะครับ
ตะการ
ตะการพืชผล
ครับผม
28,500
ครับผม28 500
ครับ 25,500
ครับผม
ครับแม่โคมทั้งคู่ลูกผูทั้งคู่
ครับผม ครับผม
งามๆนะครับขอบคุณครับ
แล้ว
เอานะครับเบิ้งว่าไทยกลางจังหน่อยนะครับ
เออ
คนขายสบายแห้งแห้งแตะสีนอนขาย เท่าไรแม่มัน
35,000
35แยกลูกไว้แล้ว
แยกแล้ว
นุ่มยังตรงๆอยู่
เออ เบิ่งเอา
เอานะครับแยกลูกเดินนะครับตัวนี้
เขาว่าสมพาน3 เดือนแล้วแต่ว่าโค้มตัวว่าท่านได้ตรวจท้อง
บ่
เออ
เครื่องผ้าบ่
เครื่องพาครับ
ผ้ากลาง
พากลาง
<laughs> สูง100เกือบ140พุ่นแล้วครับ
120 130อยู่ดอก
ว่าเถอะบักสูงหนึ่ง135อ่ะถึงนะครับ
130 ขึ้น30บวก
ราคา 35 35นะครับ
ครับ เออ
ตัวนี้เนี่ยนี่
ตัวนี้เสียว27ครับ
27ครับ
เออบามันพื้น
หนาหนาเนี่ยนะครับ
บ้านเฮ้านี่
งามเด้อ125ได้นะครับความสูง ความหนาเครื่องพา
โอ้ถึงจะไปบอกบ้าน120ก็พ่อ
โอ้ยมันเลยอยู่ครับ120เดือน
ไปว่าหลาย
จะว่าหลายๆว่าซะ
เออนะเขาเจ้าว่าตัวอีกว่าความจริงโลด
เอางามนะครับตัวนี้สอง
120
ก็ได้ก็
27
ใส่เบอร์ครับผู้นะครับ
080 653 5865พรพลพนา
ตะการเนาะ
ครับ
ตัวหน่อย27นะครับตัวใหญ่ 35
เออ 35
ผ่าน2-3 รอบแล้วนะครับผสมมาสมโตเนาะ
เออ สมตัวครับสมตัวว่าลูกตัวสองครับคันมันติดกับตัวสามค่าทองแม่ต้นใหญ่
ครับผมตัวนี้สดๆหนาดีนะครับลูกตัวนี้ ลูกง่อนแม่นี่นะครับหนาดีงามดี ขอบคุณครับว่า
ครับครับ
เชื่องน้ำเนาะ
เสื่องอยู่บายได้รูปได้ครับ
จับได้บายได้
เออ
เอา
อ้าวบอกมา
แม่โค้มบ่
แมนลูกแรก
แม่โบดนะครับ ไทยกลางกับกระเทือนกระโดนกับกระเทือน
โมเมนต์กระโดนไทยกลางไทยเขาเอิ้นไทยยังก็
ไทยเกือบกลางซะ
ไทยกลางเออไทยกลาง
ครับแม่ลูก
เกือบกลางแม่ลูกครับ
ห้องไปจะเขาใด
ห้อง35,000ครับ
ห้อง35,000นะครับบ่แพง
35,000 บาท
เอาลูกยังแหนนมอยู่
ลูก เถิก
ยังกินนม
มันกินตัว
คนขายกินนมอยู่
แข่งกินดี
คนขายยังแหนดี
เออ
ทุกมืออยู่ว่าคนขาย
โอ้ยบ่เว้นเนี่ยปันของหมากที่หัน
<laughs>
เจ้าจ้าของหมากตัว
แม่บดนะครับลูกผู้ เอามันก็จอยแต่ดาก คือแหลมแต่
ส่งนี่งัว
ส่งนี่
ส่งนี่ล่ะสมติดง่าย
ไว้หุ่น ติดง่ายนะครับ ห้องไป35ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับลูกแรก
ยังไม่ได้สมได้เสื่องเนาะนี่ท้องว่างเด้อ
ขึ้นแล้วบังคับ
ฮะ
ขึ้นแล้วบังเศร้านี่หีขึ้นแล้วบังเศร้าเมื่อหอดเอามาสมโลด
ขึ้นแล้ว ป๊าดโตขึ้นแล้ว ขึ้นปานคนจูงเลย
ขึ้นปานคน คนจูงยังขึ้นได้ยัง
ใส่เบอร์ใส่เบอร์
ฮะ
ฟ้าวๆใส่เบอร์สั่น
084
ครับ
970 0945
เอาโทรหาเพิ่นเด้อนะครับ
นายหอยไล่
ตำนี้มีอยู่บ่ตำนี้
<laughs> ผมมีครับรับประกันให้ ทุกอย่าง
นี่เด้ นิดหน่อยนี่ตำนี้นิดหน่อยผมเบิ่งนี่
ตำนี้อยู่สาย
ติดขี่
ติดขี่แล้วคันว่าสิ ยามัน
เครื่องพาเนาะ
เอามือลูกบอกแมน
ผ้ากลาง
ผ้ากลาง เอาเก็บไว้
เอาแม่สาวโบดสูง135ขึ้น เครื่องดำแถมพา เท่าไหร่ไอ้
เปิดไป30,000
จะได้31นะครับตัวนี้ เครื่องพาเนาะ
บ่เหลือเคียงดำเบิดแหล้ว
ดำผ้ากลาง
บ่มีดำเป็นดำ ผู้
ผ้านั่นเด้ผ้าล่องมัน
โอ้ย <laughs>
<laughs> ผ้านี่ไม่ใช่ว่าผ้าล่องมันนะ
เออแม่นถูกต้อง
31
แม่น
แม่สาวเนาะ
แม่สาว
งามดีส่งดีนะครับเงาสูงเงาดี น่าจะให้เบื้องหน้าตานะครับ
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
เบื้องดากแล้วก็เบื้องหน้า ขอขาดำเด้อนะครับโบดงามดีอยู่ หน้าตาเด้อครับ เลี้ยวงามอยู่ ขอบหูดำๆขอขาดำๆ31นะครับ อีกตัวนะครับพุ่น
สามตัวนี่เปิดไปซ้ำกันครับนี่
เอาให้เบิ่งอีกตัวเป็นทางเลือกนะครับ
ตัวละสาม ตัวละ30,000
สีจำปา สูงใกล้เคียงกันนะครับ130ขึ้นคือกัน ตัวนี้มาแม่นมาย่างไก่นี่
แม่นแม่น
เท่าไรล่ะนี่
ตัวนี้37
ตัวนี้หนาๆในจักหน่อย37เด้อนะครับตัวนี้ 30,000นะครับ130ขึ้นตำนี้มามีเนาะ
บ่ครับ
ตำนี้นิดเดียว หูยว่าตำนี้ยัง
ขี่หลายบ่
ติดขี่ <laughs> 30,000นะครับตัวนี้หน้าตา จำปาแข้งขาว่ามันดำด้วยนะครับติดขี่เอาหน้าตานะครับนี่ งามดี อีกตัวหนึ่งบ่เนี่ย
แม่นครับ
เอาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ซ้ำกันเป็นทางเลือก ว่าตัวนี้คือสีงามๆมันหนึ่ง สีข้าวเปลือกนะครับตัวนี้ สะดืองามดี สูงไก่เคียงกันเลยนะครับทั้งสามตัวเครื่องดำทั้งสามนะครับ แม่สาว อยู่ห้องเดียวกันห้องกอม.2ห้องกอ ใส่เบอร์โทรมาให้
093ครับ
ครับ
539 4506ครับ
บ้านไหนเนาะ
ตะการหมดแล้วครับ
อยู่ตะการเด้อนะครับ เป็นยังไงเนี่ยวันเสาร์ที่ผ่านมาห้วยไฟ
โอ้ยฝนตกหลายเสาร์นี่ละสิหลาย
บ่
แม่น
เอาอย่าลืมกันแล้วกันนะครับจากการพืชผล
ครับ เสาร์
ทุกวันเสาร์กับวันหยัง
วันเสาร์มือเดียวครับ
เสาร์วันเดียวตอนเช้านะครับห้วยฝ่ายพัฒนาเด้อพี่น้องแต่การพืชผล
ครับ
เอาเริ่มเปิดแล้วนะครับบ้านเฮา ขอบคุณครับไปครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาแม่สาวรุ่นๆนะครับ แพ็คคูราคาเท่าไหร่
75,000ค่ะคู่นี่
แพ็คคู75นะครับ มามันปานฝาแฝดเบื้องหน้าก่อนครับ หน้าตาแข้งขาครับ ความสูงซ้ำกัน ความใหญ่ ซ้ำกัน ความยาว เกือบซ้ำกันนะครับ เครื่องดำคือกัน ไผหาอยู่เด้อนะครับ งามทั้งคู่นะครับ75ต่อได้
ครับ มักก็มักแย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 ก
แยก ยี่บ่ แยกก็แยกคุยเอานะครับราคาแยกก็ได้
แม่น
แยกก็สิละ35,000 36,000 37,500อ่ะ
เออแล้วแ
ขึ้นผ้าเครื่อง
ต่ผู้มักก็แยกให้เบิด
ใส่เบอร์ในแม่ ครับ
0611158851
บ้านได้แม่
ตะการเท่านี้ล่ะค่ะ
ตะการนะครับ
จ้ะ
มันบ่พอแยกแล้วมันส่งมันคือกันแห้ง
เอาซื้อเจียนมาใส่รถเด้อค่ะ
เนาะ
ครับ
ส่งคือกันหนาคือกันหุ่นซ้ำกันสูงซ้ำกัน เอ้าไปได้มาจะใส่คือพอดีกันแท้
โอ้ยก็เอามาแต่น้ำมันนี่ล่ะ
หนาไข่แห้งๆเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ยวันฟ้าแฝดนะครับ มักโทรหาเพิ่นเด้อนะครับ
จ้าจ้าโทษ
คือแฝดเนาะ
คือแฝดอยู่ ถ้ามักโทรได้แพ็คคู่ก็แห้งดี
ครับครับขอบคุณครับ ทองวันนี้ครับคุณฮะ
3 เดือนครับ ผสมพอช็อกโกแลต
ใส่ใบหลอดมาช็อกโกแลตนะครับ3 เดือนกับราคาเท่าไหร่
29ครับ
ไทยกลางครับหางหอดดินหนาดีครับผ่าน3 รอบเด้อ
ครับ
ใบหลอดมีช็อกโกแลตลูกเท่าใดในท้อง
ลูกที่สองครับ
ลูกที่2ในท้องนะครับเป็นงวดไทยกลาง
ครับ แยกลูกมันออก ครับ
สีในบักตาล เอางามดีเด้อนะครับ
ครับ
125นี่แหละความสูงเบิดบืน
ครับผม
นะครับงามดีหนาเนาะได้หนา
หนังหนา
ได้หนากับ
ผิวเนียนกินเก่งเก่งเลยอาจารย์
ใบหลอดดี
ครับ กินเก่งขนาด
กินเก่ง
ครับ กินอยู่เบิดมือ
กินอยู่เบิดมือว่าจะให้กิน
ครับ
เอาเครื่องตัดหญ้ามัดใส่มันเลย
<laughs> บอลเครื่องในตัวอาจารย์ เอ
เถิบมานะครับ เถิบมาใหญ่ๆใหญ่โพด เฮ็ดขอกยังไงสิพอดีมัน โอ้ยมันน้องๆสร้างนะครับตัวนี้
ครับ
สูง 165พอเลยไป 60ขึ้นไม่เอา65ได้ครับ
60 ครับ ครับ
เขาเงา ลูกเท่าไร
ลูกสามในท้องครับ
ใบยังในท้อง
ไว้สมโตครับ สมโตราคา
มันยัง ไม่ง้อเสื่องถึงมันอยู่วะ
มีครับ มี170,000ครับพอมัน
โอ้ย
ครับ
ห้องไว้เท่าไรตอนนี้ราคามัน
ห้องไว้49ครับ
49,000เด้อนะครับไผหาโค้งใหญ่ๆอยู่ มันใหญ่ดอกโคตรใหญ่เด้
ครับ
ใหญ่ธรรมดาบ่พอสำหรับมัน โคตรใหญ่เลยครับเบิ้งกันอ้ายเพิ่นกับพ่อนะครับนี่
ครับ
หน่อยไปเลยอ้ายเพิ่นนี่น่าจะ 160กว่า
ผม 160ครับ160หน่อยๆ
160หน่อยๆนะครับ สูงกว่านะครับเลย
ครับ
พี่นะครับ แก้วหยาว่ามันเมื่อรถอีตอกพุ่นละไป
ครับ
อิ่มมัน
ครับ
49ผสมโตมาแล้วนะครับ จักเดือนเนี่ย
4 เดือนครับเจ้าของเดิมเพิ่นว่า4 เดือน
เจ้าของเดิมว่า4 เดือนนะครับ
บางเช้านี่ขายลูกมันออกไปนะครับบางเช้านี่ขายลูกมัน
โอ้
ได้40,000ครับ เดี๋ยวแม่มัน50,000บาท
แยกลูกเพิ่นว่านะครับเอาเบิ่งนมเด้อนะครับน้ำเลี้ยง
ครับแยกลูก สดๆร้อนๆครับ
จับได้อยู่บ่
จับได้ไปได้ครับ
แม่นบ่สมไปตะหดตะหึ่นเด้อ
แม่นครับ โอ้ยบ่มีครับบ่มี มันพ่อคนรอบ่จักแล้ว
บ่
มันพ่อ แขว
ใหญ่แห้งนะครับใหญ่แห้ง
ยังสดยังใส
เอาแขวนะครับยังสดยังใส
ครับเนื้อหนังดี
ใส่ยาสีฟันข้อเกต
ครับขาวจั๊วะ
49
ครับผม49ต่อรอง
ต่อได้
นิดหน่อย
ตัวนั้นเนี่ยหนานั่น
ตัวนี้28ครับประกันทองครับตัวนี้
แน่กันท้องเลยนะครับ
ครับผม
ไทยกลางอยู่เดินนะครับเสดือมีอยู่นะครับหนา เงาวดีนะครับแต่ว่าสูง120นี่ละเอา ลูกเท่าไรในท้องมัน
ร้อยเศร้าหายไปได้จ้ะ
125 ได้ลูกมาแล้วบ่
ครับ ได้ลูกมา ลูกหนึ่งสองในท้องครับ
ได้ลูกจักตัว 2ในท้องนะครับ28เนาะ
ครับ28ครับ
เอาไปหาเลี้ยงอยู่ด้วยนะครับงามๆใส่เบอร์ได้บัดนี้
28 ตอนครับ 085
ครับ
906 9109ครับงวดอยู่ตะการอุบลเท่านี้ครับ
ตะการอุบลนะครับ
ครับผม
มักใหญ่ๆกับผุนเลยนะครับใหญ่แห้ง ยาวมาเอาใส่อันรถแคบนี่เต็ม
<laughs> เต็มครับ
ได้ตัวเดียวเลย
ครับ
ใหญ่แห้งนะครับตัวนั้น เอาขอบคุณครับไป
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาแม่สาวนะครับหม้อสองเหลือตัวเดียวว่าสั่น ว่าเท่าไดแม่
30ค่ะ
30เดินนะครับเงาๆงามๆ125ถึงนะครับ สะดืองามน้ำเลี้ยงดี หนางามนะครับ ส่งดีนะครับหัวส่งดีเด้อ เครื่องดำนะครับ เอาให้เบิงหางงาม ส่งดีแต่อันขาดน้ำเลี้ยงขาดหญ้าจักหน่อย กำลังใหญ่ใส่เบอร์แม่
095
ครับ
496 8739
พิกัดได้แม่
ยังซุ้มน้อยค่ะ
ย่างซุ่มหน่อยศรีสะเกษเดินนะครับโทรหาได้ต่อได้เนาะ
ค่ะต่อได้ค่ะ
ต่อได้นะครับนิดหน่อย
ต่อได้เบิด
บ่ต้องเกรงใจขอบคุณครับ เอาเพื่อหาอยู่นะครับสายพัฒนาเด้อใบยังพอ
อันดามัน
อันดามันเดินนะครับลูกสาวอันดามัน130ขึ้นนะครับถ่ายมัน ความหนา
ความหนาขาใหญ่
เงาดีครับ หนาดีครับหนาใหญ่ส่งดี ธรรมชาติเด้อครับเขาบริกุด กุดอยู่บ่
คนละครับคนละ
กุดบ่ดีเนาะ <laughs> กุดบ่เบิดปานใดนะครับ
เฮ็ดดีอยู่พวกนี้
ใบหลอดมีนะครับแต่งเขาแต่ว่าแต่งบ่ดี งามดีนะครับความหนา กับราคาเท่าไหร่
65
เปิดไป65ได้ครับเบอร์มาพ่อ เบอร์โทร
084
ครับ
247 1964
เอามักต่อรองโทรหาพิกัดใส่ครับไอ้
สำโรง
สำโรงเด้อนะครับอันดามันเด้อใบหลอดอยู่บ้าน งามดีอยู่นะครับความหนาผู้ใดหาไปพัฒนาอยู่นะครับ เอาแม่ลูกนะครับผู้ใดหาอยู่เด้อนะครับลูกใหญ่ๆหนาๆนี่ลูกหนาๆลูกตัวแม่แม่เนาะ
แม่ครับตัวแม่ครับ
ลูกแม่นะครับหนาๆนี่ใบบ่แม่ลูกมัน
บ่ครับแต่บ่ได้เอามา
มีอยู่บ่ ใบยังได้เบิ่งอยู่บ่
มันอยู่น้ำเจ้าของเดิมเขาฮะ
ได้เบิ่งใบอยู่บ่ลูกของตัวไหน
บัก30ยังนี่แหละ301นี่แหละ
เอียงเอามีใบกันแล้วกันนะลูกมีใบหลอดเด้อนะครับ
แม่นครับ
ห้องว่าจะได้ว่าโคมนี่
ห้อง74ครับ
74นะครับ
แม่กระทับไว้แล้ว
แม่ทับแล้วแม่โบดเครื่องพา
ได้2 เดือนกว่าแล้ว 2 เดือนกว่าแล้ว
ครับ ลูกยังแหนนมอยู่เด้อนะครับ
ลูก4 เดือนกว่า
ลูกยังกินนมอยู่
ครับ4 เดือนกว่า
คนขายยังกินอยู่บ่
กินบ่เลือก
คนขายก็กินคือกันนะครับ
กินจากเหี่ยวไปหาสด
โอ้ ไข่อยู่สัน เล็บงามดีนะครับลูกมัน เล็บงามครับหน้าตาแม่มัน ลูกที่เท่าไหร่พ่อ
ลูกที่2ครับนี่
ลูกสองนะครับลูกมีใบหลอดด้วยนะครับเอา ราคากับต่อรองเอา
ครับ
ใส่เบอร์มาเลยพ่อ
098
ครับ
725 4579
บ้านพ่อ
บ้านประขะห้อยอุด
โทรหาเพิ่นเดินนะครับบ้านผักขะ
ครับ
ไอเบิ้งเล็บนะครับ
เบิ่งเลยครับสมบูรณ์เต็มที่
เล็บงามดีนะครับลูกมันความเด่นๆไปอยู่ที่ลูกนะครับ
ถึงแม่
พัฒนาต่อได้นะครับใบหลอดมี เอา ตำนี้แม่มันนิดหน่อยนะครับติดขี่
<laughs>
ไปล่างเอา ครับขอบคุณครับ
ครับผม
มื้อนี้บ่มีหาบนะครับมื้อนี้
ไม่หิว
สายหิวครับมื้อนี้ ปลาแดดเดียวครับ
ย่างสองสูง
ปลายังไงปลายัง
ปลาหางแดง
ปลาอีแจ๊ะนะ
เจ๊
กินแล้วแจ๊ะแจ๊ะ
แมนเดี๋ยวจั่วๆเนี่ย
ถุงอะไรถุงอะไร
80คือเก่า
80นะครับว่ามันซุ่มขายว่าขาดบ่เนาะเอามาเฮ็ด
บ่ครับ
เปิดเหมือนเดิมครับร้านนี้นะครับร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับเตาร้อนครัวร้อนนะครับ ควนตรวจเลยนะครับก็จะ มีสเต็กนะครับหนึ่งไม้เป็นสเต็กตับไก่นะครับแล้วก็มีข้าวปั้นนะครับข้าวปั้นทาไข่
วันนี้ขายดีเหลือตับไม้เดียว
เดี๋ยวตับไม่ดีครับโอ้
เหลือตับไม้
เดี๋ยวตับไม่เดียวครับขายดีครับ
หมอบ้านมาลูกเขาโทรศัพท์
ร้านนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับ
มาก
จากไอ เทือกเขาอย่างเกาะ
จากขาวบรรทัด
หิมาไล่นะครับ
เทือกเขาฟูจิ
<laughs> เทือกเขาฟูจินะครับ เป็นครัวร้อนนะครับครัวร้อน นี่นะครับสะอาดสะอาดครับเบิ้ง เอาคือหัว สะอาดสะอาดตัวล่ะ ดำคือเรืออยู่ เอา สีงามๆครับมหาลัยปี3พร้อมสมหรือเปล่า
พร้อมสม
คนไหม
คนผมได้ตลอดเวลา
คนพร้อมสมตลอดเวลานะครับงัวกับพร้อมสม
อ่า อ่า
สูง140ถึงเนาะ
เลยแน่อยู่ดอก
เลยอีกนะครับเอา
47ได้อยู่ดอก
เด่นๆนะครับคอขาดำ หนา สูง ส่งดีครับ ห้องราคาไปที่
77
แม็ก77นะครับสูงในจักหน่อย
ครับ
กับทรงงามๆสีเหลื่อมๆตำนี้ม
บ่มี
มีขีดติดเล็บนิดเดียว
เงียนหน่อย
ใส่เบอร์มาหัวหน้า
085
ครับ
787 6068
พิกัดเซนอ
ตะการพืชผลครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ใบหูดำขอขาดำนะครับ สูง140ขึ้นถึง45นอกนิดหน่อยยังบ่เป็นผสมเนาะ
ยังครับ
สมแต่คนขายขอบคุณครับไอ้
คนขายสมคู่มือ
โอ้ เอานะครับเบิงไทยกลางนะครับแต่งเขา แต่งบ่แล้วข้างหนึงยาวข้างหนึงสั้นว่าราคาไปเท่าไหร่หัวหน้า
25,000ต่อรองได้ครับ
ห้อง25นะครับท่องบ่
ท้อง6 เดือนครับ
ประกันให้
ประกันครับ
สุดยอดเลยนะครับไทยกลางประกันทอง6
เออ
เดือน หางหอดดินเดอร์นะครับพี่น้อง ส่งดีอยู่ เบิ่งจากกันเขาแล้วเธอนาจะถือเต้าแล้วก็มีลูกว่า2-3 ตัว
เริ่มบ่ได้เลยแม่
ราคา25ถือเด้อนะครับพี่น้อง
ผมก็ว่ามันบ่ได้ครับมัน
ประกันทองอย่างดี
รูปหลายแม่
เหี่ยวโซ่เลย
เอา4,000เนาะ
ไหลว่ามันเขื่อนน้ำปากมูลเหี่ยวออก
มีแต่ผมลด
สูง120หน่อยๆนะครับไทยกลาง
บ่ได้เลยแม่บ่ได้เลยเอา4,000ครับหม้องสิเอา
เบอร์มาหัวหน้า ครับ
094 276 9761ครับ
บ้านไหนเนาะ
บ้านโคกแคนสร้างอำเภอเหลครับ
เพื่อเดชนะครับกำลังต่อรองอยู่นะครับ
ครับ อา
ลองโทรมาเบิ่งเด้อว่าเทื่อมันยังไม่ได้ขายนะครับ25ประกันทอง
อา
สมโตเนาะ
ครับสมโตครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ
นะครับมาแล้วครับ FC อันลูกพี่จอนนี่นะครับ มาแต่ใส่อีก
<laughs>
เท่าไหร่ครับนี่ราคา
55,000ครับ
ห้องไปหา15ครับลูกแม่ไทยกลางเนาะ
ครับ ครับผม
หาไทยไงพุ่นละไป
ครับ
สูงดีครับร้อยเท่าไหร่แม่มัน
140ครับ
140นะครับลูกมีใบหลอดบ่หน้าหนานี่
บ่มีครับ
รูปสมโตมานะครับบ่มีใบมีหลอด
ครับผม
หนาดีลูกแม่นะครับ ลูกแรกกับลูกสอง
ลูกแรกครับ
ท่าทางกับเบิ้งสิเป็นลูกแรกนะครับลูกยังกินนมเนาะ
ครับผม
จอยจักหน่อย
ครับ
ยังบ่ออกนมคนขายกินนมอยู่วะ
คนขายก็กินอยู่
คนขายก็กินนมคือกันบางเมื่อ
เป็นบางมื้อ
คนขายนมสดครับนี่ก็นมสดคือกัน มักต่อรองเอาเด้อนะครับ งามดีนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงขาดยานิดเดียว
แม่นครับ
เพิ่นเอาออกครับเพิ่นเอาออกมันหนักรถเดี๋ยวเมื่อจังเติมเอานะครับยา เบอร์มาหัวหน้า
083ครับ
ครับ
906 7406ครับ
พิกัดใช่เนาะ
สว่างวิรวงศ์ครับ
สว่างวีระวงศ์เด้อมักต่อรองนะครับ
ครับผม
ย้ำราคาเท่าไรก็
55,000ครับ
เอาพอฟังนะครับลูกมันเดินนะครับงามดี ลูกงามดีแล้วก็แม่ก็ยังสดนะครับ
ครับผม
ราคานี่ต่อได้นำนะครับขอบคุณครับผู้บ่าว
ครับผม
มาคือเก่าครับสเวนเส้นนะครับ เส้นได้โอ้บแมน ประกันนะครับ ประกันเย็นทุกก้อน บ่เย็นขึ้นนะครับ เย็นทุกก้อนนะครับร้านสเวนเส้นนะครับบ่เป็นสเวนเส้นนะสเวนเส้น เอาเบิ้งผู้น้อยนะครับอย่าเบิ้งคนขายครับคนขายน้อยๆอยู่ผู้น้อยครับ ราคา
19,000ครับ
ถึกๆครับ120ได้ความสูง ถึกหน่อยเด้อถึกหน่อย ซึ่งบ่ท่านเป็นเนาะ
ครับยังบ่ทันเป็นครับ
เป็นแต่คนจูงกับคนเว้านั่นนะครับเป็นอยู่คนขาย งัวท่านเป็นนะครับส่งดีอยู่นะครับลูกซี่ไล่
แม่นครับลูกซี่ไร่ครับ
ลูกซี่ไล่ครับไล่น้ำแผงคอ ส่งดีน่าเลี้ยงอยู่นะครับราคาบ่ถึง2ใส่เบอร์ได้
063ครับ
ครับ
523ครับ5750ครับ
เอาสืบไปเลี้ยงเด้อนะครับบ่ถึง2บ่ต้องถึง6 เดือนดอกเลี้ยงไปกำไรแน่นอน
หมื่นกว่าครับ
ขอบคุณครับ แม่สาวครับท้อง7 เดือนหัวหน้า
สม25 มกราสมพุตัน
ใบหลอดครับ25 มกราใบหลอดมีนะครับหุดตันเด้อหุดตัน สาวท้องสมแรกนะครับสาวท้องแรก
ท้องแรก ท้องแรก
25 มกรานะครับ25 มกรากุมภามีนา2 เดือนกว่านะครับประกันให้อยู่วะ
ประกัน
เป็นราคาประกันทองห้องไว้เท่าใด
50,000
เท่าใดก็
50,000
ห้องไป50เต็ม
แมน
50เต็มนะครับประกันทองหุดตัน เครื่องดำ
ตรวจเรียบร้อย
ตรวจทองแล้วนะครับตรวจทองแล้วเด้อนะครับประกันให้เลย หางใหญ่งามดีครับสูง140ถึง
ถึง
ยาวดีนะครับความหนาแข้งขา เป็นราคาประกันทองเด้อนะครับพี่น้อง เบอร์โทรมาไอ้
065
ครับ
253 0115
เอา
ตะการ
ส่งดีประกันทอง หนาแข้งขาดีนะครับ ต่อได้นำเบอร์โทรให้แล้วพิกัดอยู่ไส
ตะการพืชผลครับ
ครับผมขอบคุณที่ไลน์ไว้
ครับ
เอาเลือดลอยเด้อนะครับพี่น้องไปหาอยู่
เลือดก้อย
นานมา บ้า เอิ้นมาพร้อมนะครับ ลูกแม่และผัว แม่หรือผู้
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่เด้อนะครับพี่น้อง ใส่ละไม่ค่อยโอ้พี่
โอ้ผมมาหาอยู่
เดือดร้อยลูกแม่ครับห้องมาอยู่นี่นะครับ ห้องไปราคา
32,000ครับ
ถึกๆนะครับลูกแม่32เลือดร้อย จอยจักหน่อยนะครับดากแหลม ไหวหุ่น ราคาถึกดีนะครับ ลูกแรกเนาะเบิ่งล่ะ
ครับ บ่เกินลูกสองดอก
ยังสด ยังสดนะครับลูกหนึ่งลูกสองนี่ล่ะ เบอร์โทรในหัวหน้า
080ครับ
ครับ
480 8079ครับ
พิกัดบ้าน
พี่บุญครับ
พี่บูนนะครับ ลูกใหญ่เราเด้อนะครับเกือบซ้ำแม่ลูกแม่ ซื้อไปเล่มยานะครับรุ่นนี้ บ่ต้องหาห้ำบ่ต้องหาหัวอาหาร
บ่ได้เปลืองหัวอาหารครับ
ครับเลี้ยงบ่มันสิพร้อมสมแล้วแม่มัน
ครับ
แม่ไก่เขาพร้อมสมนะครับแต่คนขายพร้อมสม
ครับพร้อมมือกัน
พร้อม <laughs> ขอบคุณครับ
ครับผม
นะครับนี่แหละครับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือวารินนะครับช่วงสายๆ ขณะนี้เวลาประมาณ8 โมงกว่าๆนะครับแดดมามีแต่ห่อนครับบ่มีหยังเลย นะครับมีแต่ห่อนอย่างเดียวแต่ฝนมาก็มีแต่เปียก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งนะครับมื้อแรงให้ของขึ้นได้หลาย นะครับ ค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้ำแนเด้อนะครับ ไปแล้วครับสำหรับตลาดนัดนี่ครับ พบกันใหม่ครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ